คะ วันนี้นะคะคุณนุ่นก็จะมาสอนนะคะ เกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในเรื่องของศักราชแล้วก็การเทียบศักราชนะคะ ในระดับชั้นป .สาม นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ ศักราชนะคะ การเทียบศักราช อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างศักราชนะคะ ปีศักราชที่เราใช้กันในปัจจุบันนะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นปีเก่านิดนะคะพอดีคุณนุ่นหารูปอันนี้มานะคะ เพื่อเห็นเลยว่ามันมี พุทธศักราชกับคริสตศักราชนะคะอ่ะพุทธศักราชก็คือที่เราใช้ใช้กันอยู่เป็นประจำ นะคะ ส่วนมากนักเรียนเนี่ยจะ จำพุทธศักราชได้ง่ายกว่านะคะ ก็คือพศนั่นเองที่เราใช้กันบ่อยๆเลย นะคะ อันนี้จะเป็นที่ คนถือศาสนาพุทธเนี่ยนะคะ จะใช้อันนี้นะคะ อ่ะต่อไปคริสตศักราชนะคะคริสตศักราชเนี่ยเป็นปีสากลเอ่อเป็นปี ศักราชสากลนะคะ ที่นิยมใช้กันทั่วโลก นะคะ อ่าทีนี้เรามาดูกันทีละอันนะคะ ศักราชที่ใช้ในปฏิทินนะคะ อันแรกเลยพุทธศักราชพจุดสองจุดนะคะ เริ่มนับพศหนึ่งนะคะ ในปีที่ถัดจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานครบรอบหนึ่งปี นะคะ ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นะคะ สิบห้าค่ำเดือนหกนี่วันอะไรนะ วันวิสาขบูชานะคะ ซึ่งมีความสำคัญก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน นะคะ ในวันเดียวกันเลยแต่คนละปี นะคะอ่ะ อันนี้นักเรียนก็จำง่ายๆเลยว่าพศ นะคะจำนะพศ นะคะ นับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานครบรอบหนึ่งปีปรินิพพานนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะคริสตศักราชนะคะคริสต์นะก็คือชาวคนคนที่นับถือคริสต์นั่นเองนะคะเขาเริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ปีที่พระพุทธเจ้าประสูตินะคะไม่เหมือนกันนะปีที่ ปีที่พระพุทธเจ้าประสูตินะคะซึ่งตรงกับพศ ห้าสี่สี่ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเนี่ยนะคะจะเปรียบเทียบเนี่ยนะคะ เราก็ใช้เกณฑ์นี้เลย นำ ห้าสี่สามนะคะมาลบนะคะพศอะไรก็แล้วแต่ถ้าลบด้วยห้าสี่สามก็จะเท่ากับปีคศ นะคะเอาใหม่นะปีพุทธศักราชอะไรก็แล้วแต่ นะคะถ้านำมาลบด้วยห้าสี่สามปุ๊บจะกลายเป็นคริสตศักราชนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมา ลองคิดกันอีกทีนึงนะคะอ่ะ ต่อไปฮิตเลาะนะคะฮิตเลาะอันนี้บางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะแต่ป สาม เราเรียนเรื่องนี้ด้วยนะคะศักราชนะคะเป็นปีที่ศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะก็คือนบีมูฮัมหมัดนั่นเอง นะคะอพยพจากเมืองมักกะนะคะไปเมืองเมดินา นะคะอ่ะเราเริ่มนับพศหนึ่งนะคะฮิตเลาะศักราชหนึ่งนะ ในปีพศหรือพุทธศักราชหนึ่งหนึ่งหกห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคิดเนี่ยนะคะอ่ะถ้าเราอยากรู้ปีของเลาะศักราชเนี่ยนะคะถ้านับจากพุทธศักราชคือนำ หนึ่งร้อยยี่สิบสองมาลบ นะคะแต่ถ้าเกิดเทียบกับคริสตศักราชนะคะให้ใช้หกร้อยยี่สิบสองนะคะมาลบนะอ่ะ นี่นะคะ เราจะมาดูสองตัวก่อนนะคะพุทธศักราชกับคริสตศักราชนะคะ พุทธศักราชคือพศจุดนะคริสตศักราชคือคอควายจุดสระจุดนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ตัว อ่ะ วิธีการคิดนะคะวิธีการคิด พอพุทธศักราชเป็นคริสตศักราชนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างปีปัจจุบันเลยนะคะพุทธศักราชสองห้าหกสามนะคะเอามาทำอะไรกันคะ นำมาลบกัน นะคะลบนะคะ สามลบสามได้ ศูนย์นะคะหกลบสี่ได้สอง ห้าลบห้าได้ศูนย์นะคะแล้วก็ดึงสองลงมาเลยเพราะฉะนั้นเท่ากับพศ สองศูนย์สองศูนย์ นะคะอ่ะ เพราะนั้นพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสามนะคะจะเท่ากับปีคริสตศักราชสองพันยี่สิบ นะคะอันนี้คุณนุ่นพยายามช้าๆนะคะ อ่ะ เพราะฟังคุณนุ่นพูดเร็ว นะคะย้อนย้อนคลิปไปเลยนะคะ อ่ะไปอันนี้เป็นวิธีคิดนะคะเปลี่ยนจากคริสตศักราชเป็นพุทธศักราชนะ นะคะ เอานี้เหมือนกันนะคะจะดูซิว่าตรงกับเมื่อกี้ไหม นะคะคริสตศักราชสองพันยี่สิบนะคะถ้าเราอยากจะรู้พุทธศักราชคือนำมา เมื่อกี้ลบใช่ไหมคะคราวนี้ก็ต้องเป็นบวก นะคะบวก อาจจะได้เท่าไหร่นะคะศูนย์บวกสามได้สาม สองบวกสี่ได้หก ศูนย์บวกห้าได้ห้านะคะดึงสองมาเท่ากับสองห้าหกสามตรงกับเมื่อกี้เลย นะคะอันนี้นะคะ ฝึกคิดทบทวนนะคะก็คือในเวลาว่างนะคะหลังจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะเรียนอาจจะสามารถ ลองวันเดือนปีเกิดของตนเองหรือคนในครอบครัวนะคะลองทำดูว่าเออเราจะรู้ว่าเอ้ยเราเกิดปีพศอะไรนะคะ ลองดูว่ามันปีคริสตศักราชอะไร นะคะอ่ะ อันนี้เป็นแบบทดสอบท้ายบทบทเรียนนะคะ จากที่นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทแล้วนะคะคุณนุ่นก็จะเฉลย นะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่าง เช่นอันนี้คุณนุ่นสมมตินะสมมติว่านักเรียนเกิดวันศุกร์ที่สิบแปดมีนาคมนะคะปีพศสองห้าห้าสี่ นะคะซึ่งนักเรียนอาจจะเกิดปีสองห้าสี่ สองห้าสามอะไรก็แล้วแต่ นะคะวิธีคิดเหมือนกันเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครปีพศสองห้าสี่เนี่ยก็คือเฉลยตรงนุ่นได้เลย นะคะซึ่งตรงกับพศอะไร นะคะพศสองพันสิบเอ็ด นะคะดูวิธีคิดนะลูก อ่านำสองห้าห้าสี่ก็คือตัวนี้นะคะปีพปีพุทธศักราชที่เราเกิดนะคะนำมาลบกับห้าสี่สามนะคะจะได้เท่ากับสองพันสิบเอ็ด นะคะอ่ะอีกสามปีข้างหน้าจะกับปี ตลาดอะไร นะคะง่ายๆเลย นะปีนี้ปีสองห้าหกสามใช่ไหมเราก็นับไปเลยสามปี นะคะอ่ะจะตรงกับปีศสองห้าหก นะคะหรือขอสองพันยี่สิบสาม นะคะทีนี้ก็ถามว่าเรียนจะอายุเท่าไหร่ นะคะ นักเรียนจะอายุเท่าไหร่เวลาคนถามว่าอายุเท่าไหร่เราก็จะนับใช่ไหมว่าเราอะไรใช่ไหมคะสองห้าสี่สองห้าห้าไปถึงปีปัจจุบันใช่ไหมคะอ่าแต่ทีนี้ อย่าลืมต้องอ่านแล้วก็คิดอีกอันนี้เขาเรื่องอะไรเขาบอกว่า เหลือไหมอ่ะเขาบอกว่าอีกสามปีข้างหน้านะคะจะตรงปีพศก็สองห้าหกหกนะคะนักเรียน จะเท่าไหร่ นะที่การคิดนะคะ ก็คือคิดได้สองแบบนักเรียนอาจจะปีเกิดนะคะ ไปก็ได้หนึ่งปีปัจจุบันแล้วก็บวกอีกสามปี นะคะหรือนักเรียนจะนับถึงสองห้าหกหกก็ได้ ก็จะตรงกับอายุ สองปี วิธีการคิดนะเมื่อกี้บอกไปแล้วนำปีพศลบด้วยปีเกิดอีกสาม นะคะหรือ นำสองห้าหกหกลบด้วยสองห้าสี่เลยนะคะ ต่ออืมไปแล้ว ต่อไปนะคะสามพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีมรณภาพวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศหนึ่งห้า ซึ่งตรงกับคศ นะคะ อันนี้นะคะเคยมีออกข้อสอบแต่ไม่ได้ตรงตามนี้นะคะ ส่วนมากเวลาออกข้อสอบเนี่ยนะคะก็ยกตัวอย่างอะไรมาก็แล้วแต่ประเด็นก็คือให้หาเปลี่ยนคศเป็นคศ เปลี่ยนจากคศเป็นพศแค่นั้นเอง นะคะถ้านักเรียนไปเลยลบกับบวกห้าสี่สาม นะคะ อ่ะอย่างนี้ทำมาเลยถ้าเขาบอกว่าเป็นคศ ก็นำ ลบห้าสี่สามนะคะก็จะเท่ากับคศหนึ่งแปด เจ็ดนะคะอ่ะ ต่อไปข้อสี่นะอันนี้นักเรียนลองดูว่าตรงกับนักเรียนนะอ่ะ พระตากสินนะคะพระพระราชสมภพเมื่อปีเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนพศสองเจ็ดเจ็ด นะคะซึ่งตรงกับคศใด เดิมเลยนะคะคือนำห้าสี่สามลบ นะคะจะได้ ศักราชหนึ่งเจ็ดสามนะคะอาทิ ข้อเขาบอกว่าให้นักเรียน ไปขอนะคะ ไปคริสตศักราชเป็นพุทธศักราชนะคะ ข้อเลยนะคะคริสตศักราชหนึ่งเก้าแปดสามนะคะกับอะไร นะคะ ยกอย่างตรงนี้นะคะ หนึ่งเก้าแปดสาม ลบหรือบวก นำมา บวก นะคะอ่า มาบวกกับห้าสี่สามจะได้สองห้าหก สองห้าสองหกนะคะอ่า เวลาบางคนนะคะเขาจำมาบวกกับลบอ่ะนะคะเขาจำง่ายๆเลยว่า เนี่ยเกิดก่อนคิดนะพอ เลขน้อยปุ๊บเราก็มา พอเลขมาเนี่ยเราก็เอามา ลบ นะคะอ่า อันนี้ต่อมานะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะคริสตศักราชสองสิบแปดนะคะก็เหมือนเดิมเลยห้าสี่สาม นะคะจะได้คำตอบก็คือสองห้า หก นะคะข้อต่อไปคศสองเก้านะคะเก้าจะ สองห้าห้าสองนะคะวิธีข้างล่างนี้นักเรียนเขียนด้วยนะเพื่อที่ว่าจะไม่ลืมนะคะ ก็ขอคริสตศักราชบวกกับพุทธศักราช นะคะ จบนำเสนอแล้วนะ อ่า ช่วงว่างๆนะคะนักเรียนสามารถบทเรียนต่างๆได้เลยนะคะ อ่า